สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกท่าน พบๆกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบๆกันยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ฝนกำลังเริ่มสิมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เริ่มแล้ว เริ่มสิมาอีกแล้วฝนน่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วจ้า ครึ้มหรือว่ามันสิตกบ่ หรือว่าครึ้มซื่อๆ เมื่อคืนนี้น้ำเต็มเบิด เต็มไฮ่เต็มคันเบิดพี่น้อง แต่ว่าตื่นเช้ามาแล้วบ่มีหยังจักอย่าง เอ้า เด็กๆ ผัดไปขนเอาขี้ดินทรายมาใส่ <coughs> ใส่ มันน้ำมันโหงพี่น้องเอ้ย แหไผบ่นี่นะ บ่ แหไผบ่นี่นะ เอ้า ตายแล้ว มันเข้ามาไว้ผิดเฮือนบ่ มื้อเช้านี่เห็นแหกับของนี่ ของนี่ ประกาศแห แหกับของไผเนาะนี่ ฮะ <coughs> เอาของได้สะ ตะกระโดด โอ้ มืดฟ้ามืดฝน เนี่ย ยังบ่ทันไปบ่ทางนี้ก็ดี เพิ่นไปซื้ออึ่ง แม่ หมาไผคือสีงามๆแท้นี่นะบ่ หมาสาวพันธุ์บ่ สีมันเงางาม <coughs> เออ พาเขาไปในหั้นแล้ว เนาะ สิว่ากำลังว่าสิมาเบิ่งอึ่ง เพิ่นไปซื้ออึ่ง ไปซื้ออึ่งนำคุณเนาะ อันนี้ก็หาวงามหาวงามหิวนอน <laughs> บ่ บรรยากาศ บรรยากาศมัน
นอนบ่ได้
อันคือกัน ไฟดับเมื่อคืนนี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฝนตกอยู่ หามันเหาะเนาะ นั่น
ก็นอนในสอง
ข่อยน่ะไออยู่เบิดคืน ไออยู่เบิดคืน สิว่าได้เมื่อคืนนี้ นั่น <coughs> จักป่อนบัตรอีหยัง
จักบ่จัก
บ่ ในเฮือนน่ะเตรียมสิไปอันปลูกมัน อันนี้เตรียมสิไปงานศพ ไปงานศพอันนั้นแหละ เอื้อยอันพ่อเฒ่าตา กันนายดองเนาะ ว่าจั่งซี้กันนายดอง นายดองแม่บ่าวรุ่ง หากถาเบิ่งอึ่ง เพิ่นไปซื้ออึ่ง
ถามแม่ป้า
เพิ่นไปซื้ออึ่งนำครูโนะ ได้บ่หลายเนาะ บ้านขะยองได้เป็นกระสอบ ได้เป็นเครื่องกระสอบ เขาเจ้าขายแล้ว แป๊บเดียวเขาเจ้าขายเบิด อึ่งนั่น อันเขาเจ้าขายโลละ 120 อันนี้ก็ 120 นะ คุณน้องก็ 120 60 พันก็ 120 ถามเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นว่าบ่เอา ผัดหลานชายโทรมา เพิ่นว่าเอามาให้กินแหน่ เพิ่นว่า จำเป็นได้ไปซื้อ
หลานป้าก็บอกซื้อมากินนะกว่า
เฮาก็กินพอปานนั้นอึ่งก็เฮาก็บ่ได้ว่า
ตัวเดียว
บ่ได้สู้กินแม่เอ้ยมันจักมันบ่อยาก
นางมิดโทรมา
คันอึ่งไข่ได้เออคักอยู่
มิดบอกแม่ว่าเอิ้นป้ามากินต้มอึ่ง โอ้ย โลดหลานเอ้ย
<laughs> คนบ่กินอึ่ง อึ่งแล้วก็ยังเขียดกบเขียดบ่กิน
แม่ไปแล้วนี่นะ แล้วบ่กินบ่
บ่ มันเป็นหน่ายนะ หน่ายเลยได้ บ่คนบ่กินก็บ่กินเลยได้
แล้วบ่กินอึ่ง
คือแม่มีแล้วบ่กินกบกินเขียด กะปอมก็บ่กิน มันเป็นแบบโรคหน่ายอาหาร
คือกูอันหน่ายอันนี้ น้องไผ่ก็เก่ากูกิน
เอาเจ้าบ่กินบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย ไปซื้อขนมให้หลาน ซื้อขนมให้หลาน
อยู่เทิงเฮือนพุ้นแหล้ว
ฮะ
มันฝนตกมันโป่งติ
คือไม้จะตกมาอีกนี่
คือไม้เลย นั่นแหละ สิไปอันงานศพก็ได้พี่น้อง ฝนสิตก <coughs> เมื่อคืนนี่โอ้ย จนเที่ยงคืน แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เมื่อหรือหลับเมื่อคืนนี่
จักเที่ยงจักหยัง ยังเที่ยง
ตื่น
ฝนน่ะ
เออ
แต่ว่าเบิดคืนสอดแจ้ง
เบิดคืนสอดแจ้งบ่
แซ่บอยู่ ฮู้นี่
เมื่อคืนนี่เฮาก็จนนั่นน่ะ ตี 1 เฮาตื่นขึ้นมาน่ะ ตี 1 ตื่นขึ้นมา นอนบ่หลับ ลูกพาตื่น ลูกคือตื่นกินนมแล้วก็ตื่น
ตื่นมาเบิ่ง ชาติดังไฟ แล้ววันหม้อกระทะไปหนึ่ง ไปขึ้นพอ โอ้ย
ไฟดับ
แล้วไฟดับ ยินเสียงยังเนาะ
ไฟดับไปคิดเพาะ
เขาแม่นคือเก่า
เออ มันคือนานมาแท้เนาะ เขาติดรถ <coughs> ตื่นได้ค่ะ เขาจะไปอันปลูกมัน
เขาแส่บ่ละบ่
แส่เบิดแล้ว เสอะแล้ว แส่แล้ว อันนั้นแล้วแหละจ้ะ มีแต่พาไปปลูก ยาย ฮึ ได้น้อยหนึ่ง เอาให้เมลันซะ <coughs> ให้เพิ่นเอาหลานก็แม่นสิอยากเอา เพิ่นเมื่อยได้ เอาหลาน <laughs> นั่นแหละ โอ้ มาแล้วโห
ก็แม่นละ เอาหลานเมื่อยกว่าเฮ็ดเวียก
เพิ่นเมื่อย เฮ็ดเวียกดีกว่า เรายังมีเวลาพักผ่อน
เสียไปซื่อ
มีเวลาพักผ่อน
เอาล้างหา ล้างกระดาษ เก็บส่งกระปู
โอ้ย เก็บใส่กระปูแหละ โชะ ไอ้ยุนะ พากันไป
ปิดเมียนในประตูนั่น
พูด ผมมาแต่ซื้ออันนะ ใส่เบิ่งเนี่ย
มันเหยียบมัน บ่เนาะ
โอ้ย
พ่อนอนก็เร็ว
คือสิไวแท้
เออ ทั้งขี้ดินทราย เท่าได๋น่ะ จักโล 5 โล ป้า อึ่ง อึ่งอันนั้น
5 โลก็นัก
ป้า พี่น้อง
มันได้สอบหนึ่ง เอาหัวปลาแดก ไปโล น้ำไหลมา มัน
มันเหยื่อยมา
มันมาโฮมกันเนาะ อันพวกนางโน่นน่ะถือของไปก็ใส่ไป
เบิด เบิด
เลย เลี้ยวไปเอาคอกระสอบนำเขาเจ้า
เบิดแล้วบ่
อันยังอยู่ อันยังบ่หลาย เราก็ขายแน่ กับปั้นให้พี่น้องกินแน่เราอะ
จักมี มันได้จักโต ได้จักโตโลหนึ่ง
จักแล้วไปเลย เขาเจ้าซื้อ
บ่
5 โล เราก็ตื่มให้ 5-6 โตเลย ไปทั้งเลย
ช่วยเราก็ไป
ไป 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 ไปเฮือนดี ป๊าด 5 โล
ฮะ กระถางใหญ่ดำๆ
อันนี้ก็สิได้เมือเอาลูกนะ ใส่คุนี่ก็ได้นี่ มันก็บ่ได้เฮิงมา ผัดสิได้เฮ็ด
สิได้เฮ็ดนี่ค้างเม่นตลอด
บ่ เอ้า สิแช่เฮ็ดอันแห้งมาแม่นติ
บ่อยากกินแห้ง
ป๊าด
เอาใส่ขี้ดินไว้
5 โล 5 โลมันตกเท่าใดฮะ เงินกีบ
5 6 ก็ 30 3 แสน
3 แสน ป๊าด 3 แสนพี่น้อง โอ้ย ขี้ดินทรายเราใส่ เขาใส่ให้แล้ว เขาใส่ให้เรียบร้อยแล้ว
บ่รักใส่อีก ขี้ดินทราย
เพิ่นสิพาเอาไปเฮือนดี ให้ได้ผลก็ได้ สิมาแล้ว คือมื้อนี้นะ คือเบิดมื้อนะมื้อนี้นะ เฮาบ่ได้ซักเครื่องอันอยู่ซ้ำ
ได้ครับ ก็คืนยินแต่ประตูนะ เขาว่าคืน
หยัง
เขาของ
ไป อายุนอนผู้เดียวอยู่เฮือนผู้พี่น้องเอ้ย คุณโนเพิ่นได้อึ่งหลาย เพิ่นขาย ทยอยขาย โลละ 120 แต่เงินเฮามันบ่พอ เพิ่นคือบ่เอากระถางเนาะ ไปอัน <coughs> จำหน่อไม้สิออกบาดนี้นะ อายุน้อยนอนผู้เดียวนี่ โอ้ย บรรยากาศเย็นแบบสดชื่น เย็นสบายพี่น้องเอ้ย นอนผู้เดียว นอนผู้เดียว เช้าตื่นมาแต่ตี 4 พู้นได๋ จักเพิ่นตื่นมาหยัง โอ้ย ลูกข่อยเหื่อแตกเหื่อแตน เหื่อได้นะพี่น้องเอ้ย เปิดพัดลมให้ก่อน ประมาณ 10 โลแล้วอันนี้ก็ได้ แม่ตื่นก็ตื่นนำแม่ ยามคืนก็ดี <coughs> หมาน้อย โอเคพี่น้อง มาฮอดนี้เฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการคอมเมนต์เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี